คนงานก็เจอกันหลายคนแล้ว บ้านพักคนงานเต็มอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะย้ายคนงานมาอยู่นี่ แฟนลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็จะเห็นเหมือนผู้หญิงมาหวีผมยืนอยู่ข้างบันไดบ้างอะไรอยู่ไม่ได้ เรื่องจริงเลยนี่คนงานมีเต็มเลยถามใครก็ได้ พ่อบอกว่าไม่ได้แล้วมันน่าจะโดนผี ก็เลยเอามันไปในวัดเอาไว้สัก6 โมงมันเดินกลับมา มันบอกว่านู่นไงแฟนผม
มูสเตชั่นสถานีความเชื่อคลิปนี้ กับเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนของโกดังเก็บของร้างที่เดิมใช้เป็นโกดังเก็บศพเก่าของวัดแห่งหนึ่งแถวแถวย่านลำลูกกาคลอง13เป็นที่กล่าวขานถึงความเฮี้ยนจนไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือแม้แต่ย่างกรายเข้าไปเรื่องราวประสบการณ์หลอนผ่านผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ตรงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โกดังเก็บของอะค่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นสุสานเก่าอะค่ะที่เก็บศพ คนงานก็เจอกันหลายคนแล้วอย่างเงี้ยจ้ะหลายครอบครัวเลยบางทีอ่ะบ้านพักคนงานเต็มอย่างเงี้ยค่ะก็จะย้ายคนงานมาอยู่นี่สักแบบคู่หนึ่งสองคู่อย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ก็จะอยู่ได้ก็ประมาณ2 คืน 3 คืนก็จะต้องแบบหาที่อยู่ใหม่เลยข้างบนจะนอนอย่างเงี้ยค่ะข้างล่างก็จะมีแบบดึกๆตี 2ตี 3อย่างเงี้ยก็จะลุกขึ้นมาอาบน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ใช่คนที่นอนอะเนาะแล้วบางคนก็จะแบบแฟนลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็จะเห็นเหมือนผู้หญิงมาหวีผมยืนอยู่ข้างบันไดบ้างอะไรประมาณเนี้ยก็แบบอยู่ไม่ได้มีผัวเมียคู่นึงเมื่อก่อนอยู่ในวัดอะแล้วผัวเขาเหมือนเล่นชู้แล้วมีกับผู้หญิงคนงานด้วยกันแหละค่ะแล้วทิ้งเมียเขาไปหลวงพ่อก็เลยให้ไล่ออกจากวัดแล้วให้มาอยู่ที่โกดังว่าเหมือนทำโทษเขาอะค่ะมาอยู่ได้ประมาณสัก3 วันนะพี่ แล้วก็เมียเขาอะตื่นขึ้นมาดูเห็นแฟนเขาอะนอนกอดกับผู้หญิงคนนึงกลางดึกเลยพี่ประมาณตี 2ตี 3เช้ามาเขาก็ร้องห่มร้องไห้ขึ้นไปเข้าไปฟ้องพ่อหนูอย่างเงี้ย และทีนี้ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ลุกเลยนะ ก็นอนกอดอยู่ปกติ เขาก็เรียกพวกหนูมาดู ก็ไม่มีอะไร เช้ามาปุ๊บแฟนเขาอะเหมือนสติแตกอะพี่เคยเห็นคนแบบกลัวแล้วก็แบบว่าเหมือนหลงไหลแต่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนที่รักเมียเขามากเขาตีเมียจนเมียเขาแบบโหน่วมทั้งตัวเรื่องจริงเลยนี่คนงานมีเต็มเลยถามใครก็ได้พ่อบอกว่าไม่ได้แล้วมันน่าจะโดนผีก็เลยเอามันไปในวัดเอาไว้สัก6 โมงมันเดินกลับมานะมันบอกว่านู่นไงแฟนผมยืนหวีผมอยู่ คนงาน10 กว่าคนอ่ะพี่ลองคิดดูมันประมาณไหนอะต่างคนต่างไปเลยไม่อยู่กันแล้วอะแล้วทีนี้มันแบบเหมือนผีเข้าอะก็จะมีพระอาจารย์องค์หนึ่งก็จะให้พระมาคล้องอะค่ะประมาณ 3-4 วันนะพี่ต้องเอาเชือกมัดเขาไว้อะ
แสดงว่าผีตนนั้นเป็นผี
ผู้หญิง แล้วใส่ชุดแดงด้วยเขาบอกใส่ชุดแดงยังอยู่ค่ะหนูว่ายังอยู่
ชุดแดง แล้วชายคนนั้นเป็นยังไง
ผู้ชายคนนั้นก็ต้องหนีกลับบ้านเลยค่ะหนีกลับประเทศไปเลย
อ๋อหนีกลับบ้านไปเลยหนีกลับประเทศไปเลย
เพราะใช่เพราะว่าเขากลัวมากเขาไม่กล้าอยู่ต่อแล้วก็อีกครอบครัวนึงก็โดนเขาก็ไม่เชื่อเนาะอีก2
อ่ะ
ครอบครัวเลยนะพี่เนาะที่โดน
ครับ ที่เดิม
ที่เดิมเลยเพราะเขาไปอยู่ชั้นบนเพราะบ้านคนนั้นไม่ว่างตอนนี้เขาก็ยังอยู่นะ
ครับ คนที่เจอนะ
เจอยังอยู่ครอบครัวนั้นยังอยู่เขาก็แบบนอนอยู่ได้ยินเสียงอาบน้ำอาบท่าก็ลูกๆเขาก็มาแอบดูไงเด็กอะเนาะพี่น้อยอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ก็เลยแบบกลางดึกลุกขึ้นมาดูเขาบอกผู้หญิงผมยาวเลยอาบน้ำแบบเปลือยกายเลย ทุกอย่างเลยแล้วพวกหนูก็เลยเข้าใจว่าเขาอาจจะมาขอเสื้อผ้าหรือเปล่า
อ๋อฮะ
ขนลุกอีกแล้ว
แล้ว
<laughs> พวกหนูก็เลยต้องเรียกหลวงพ่อให้มาทำบุญเนี่ยพวกหนูทำบุญตรงนี้เลยนะคะทำบุญใหญ่เลยค่ะตอนนั้นพวกหนูนะ
อ๋อ
แต่เขาก็ยังไม่ไปอ่ะพี่น้องผู้หญิงคนนี้เขาบอกตายทั้งกลมอ่ะพี่ตอนสมัย 20-30 ปีก่อนโดนฟ้าผ่าตายที่ตลาดที่คลอง13เขาบอกเอามาเก็บไว้ที่นี่ตั้งนาน
ความเฮี้ยน